สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูคอนโดห้องใหญ่ๆ 94 ตารางเมตร 2 ห้องนอน ที่ชมดอยคอนโด ถนนคันคลองชลประทานค่ะ ตำแหน่งห้องจะอยู่มุมสวนฝั่งนี้นะคะ และมองเห็นวิวดอยด้วยค่ะ ชมดอยคอนโดเทลตึกกลม ความสูง 15 ชั้น คอนโดเก่าอายุเกิน 20 ปีแล้วค่ะ แต่สภาพแวดล้อมน่าอยู่มากๆนะคะ ห้องนี้จะอยู่ชั้น 4 ถ้านับจากชั้น G ค่ะ เดิมเป็นคอนโด 2 ห้องติดกันนะคะ เจ้าของซื้อไว้และทำเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และมีห้องรับแขก ห้องครัว เป็นคอนโดแบบ Family ค่ะ สามารถพักอยู่ได้หลายคน เหมือนเป็นบ้านเลยค่ะ ห้องกว้างๆ รวมเนื้อที่ใช้สอย 94 ตารางเมตร ระเบียงห้องกว้างๆค่ะ มองเห็นวิวดอยสุเทพชัดเจนมากเลยนะคะ และวิวดอยสุเทพที่อยู่ฝั่งนี้จะไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าระเบียงหันไปทางทิศใต้ จะไม่เหมือนฝั่งดอยสุเทพที่หันไปทางตะวันตกค่ะ คอนโดนี้แต่เดิมจะไม่มีระเบียงนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผู้พักอาศัยก็จะมาเจาะทำระเบียงภายหลัง ห้องนี้ก็เช่นกันค่ะ เจาะทำระเบียงเรียบร้อยแล้ว โซนพื้นที่ของห้อง Living Room นะคะ และห้องรับประทานอาหารนี้มีเนื้อที่รวมประมาณ 45 ตารางเมตรค่ะ จัดทำเป็นพื้นที่สำหรับห้องทานอาหาร และมีเคาน์เตอร์ครัว พร้อมเตาและฮูดดูดควันเรียบร้อยแล้วค่ะ แถมแอร์ 3 ห้อง และเฟอร์นิเจอร์ครบครัน พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ห้องนอนมีขนาดกว้างๆ 2 ห้องค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้อง master ตกแต่งด้วยพื้นไม้แท้ และเฟอร์นิเจอร์ built-in เป็นไม้เช่นกันค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ จะมีระเบียงที่สามารถเดินออกไปชมวิวดอยสุเทพ ซึ่งระเบียงก็มีขนาดกว้างนะคะ ซึ่งสามารถจะจัดวางโต๊ะกาแฟหรือโต๊ะนั่งชิลๆตรงระเบียงได้ค่ะ ซึ่งเมื่อมองลงไปชั้นล่างนะคะ จะเป็นวิวสวนโล่งๆ สบายตา ไม่มีวิวอะไรมาบังนะคะ เป็นวิวดีที่สุดของคอนโดนี้เลยค่ะ คอนโดห้องนี้เจ้าของซื้อไว้เพื่อเป็นที่พักของครอบครัวเวลาที่มาเชียงใหม่นะคะ นานๆจะมาพักทีหนึ่ง โดยรวมห้องยังมีสภาพดีค่ะ แต่อาจจะต้องมาเก็บรายละเอียดเก็บสีบ้างเล็กน้อยค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะคะ แต่ว่าห้องนี้จะไม่มีระเบียงแล้วก็ไม่มีหน้าต่างค่ะ ติดแอร์ไว้เรียบร้อยแล้ว การตกแต่งก็เหมือนกับห้องแรกนะคะ พื้นเป็นพื้นไม้แล้วก็มี built-in ตู้เสื้อผ้า ห้องขนาดกว้างเช่นกันค่ะ ทุกห้องติดแอร์ไว้หมดแล้วนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ทั้งหมดครบครันเลยค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ1ห้องค่ะ คอนโดห้องนี้กำลังลดราคาค่ะ จากราคา 3.6 ล้าน ลดเหลือ 3.3 ล้าน ซึ่งราคานี้ทางเจ้าของของงดต่อรองแล้วนะคะ ชมดอยคอนโดตึกกลม เป็นคอนโดที่น่าอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าอาคารจะเก่าแล้ว แต่นิติบุคคลดูแลเป็นอย่างดี พื้นที่สะอาดสะอ้าน และช่องตรงกลางของคอนโดก็เปิดโล่ง ทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ เป็นคอนโดที่น่าอยู่มากๆค่ะ และเป็นที่นิยมของทั้งผู้ที่ซื้ออยู่เอง หรือนักลงทุนที่ซื้อไว้ปล่อยเช่า เพราะอยู่ในทำเลที่ดีติดถนนคันคลองชลประทาน ใกล้ห้างเมญ่า ใกล้นิมมาน ใกล้มช.สามารถซื้อไว้ปล่อยเช่าทั้งรายวันและรายเดือน ได้ราคาดีค่ะ ค่าส่วนกลางถูกเพียงตารางเมตรละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากทำเลดีแล้วนะคะ สภาพแวดล้อมภายในโครงการก็ยังน่าอยู่ด้วยค่ะ สวนร่มรื่น ล็อบบี้คอนโดที่ดูทันสมัย การวางแปลนของโครงการที่โล่งโปร่ง มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีร้านกาแฟร้านอาหาร ใกล้ร้านสะดวกซื้อ สะดวกสบายมากๆค่ะ